สมุนไพรไทยตรีผลานะคะมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวันนะคะ
ฝรั่งทำการวิจัยตำรับตรีผลาเขาให้คะแนนเป็นตำรับยาที่สร้างภูมิคุ้มกันอยู่ลำดับสองของโลกเลย การใช้สมุนไพรที่ถูกต้องนะครับตำรับสิ่งที่เราพูดขึ้นมานี้จะเป็นลักษณะของตำรับยานะครับ จริงๆแพทย์แผนไทยเขามองเรื่องของการใช้ สมุนไพรที่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาใช้ในรูปของรูปแบบตำรับนะครับเขาไม่ค่อยใช้ยาเดี่ยว ยาเดี่ยวก็เป็นประโยชน์แต่ท่านใช้เป็นบางจังหวะเท่านั้นเองอย่างเช่น
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรหรือกระชายเหลืองการใช้ฝากนิดนึงการใช้กระชายหรือฟ้าทลายโจรเนี่ย เขายังเป็นยาเดี่ยวอยู่ นะครับถ้าการใช้ที่ติดต่อกันนานจนเกินไปมากกว่าเจ็ดวันขึ้นไปเนี่ย อาจจะมีนัยสำคัญที่จะสะเทือนถึงสุขภาพของพี่น้องประชาชนฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญหรือเภสัชกรผู้
อืม
จำหน่ายยาเดี่ยวพวกนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ สักห้าวันแล้วหยุดพักสักสองวัน แล้วก็ใช้เป็นแบบเนืองๆ
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยยิ่งฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับให้เราใช้ตอนเราไม่สบายอย่าไปใช้ป้องกันอย่างเดียว คือบางคนรับประทานนานเกินไปเนี่ยกลับเกิดปัญหานะครับก็ควรจะใช้ในรูปแบบของใช้ให้เป็นนะครับใช้ให้ถูกแล้วก็ใช้เป็นรูปตำรับปรึกษาแพทย์แผนไทยผู้รู้จะตรงประเด็นครับ ความหมายของคำว่าตรีผลาหมายถึงว่า ตำรับยาที่ประกอบไปด้วยพืชสามชนิดตรีหรือติเนี่ยภาษาบาลีนะครับ แปลว่าสามนะครับจะประกอบผลาก็คือ
ค่ะ
ผลไม้สามอย่างนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยสมอพิเภกนะครับสมอไทยนะครับแล้วก็มะขามป้อมนะครับซึ่งซึ่งพืชสามตัวนี้เขาถูกบรรจุในคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ อ่า
ที่สำคัญกว่านั้นนะครับขึ้นเป็นบัญชียาหลักแห่งชาติเรียบร้อยเป็นตำรับยาที่สามารถใช้ได้ อย่างปลอดภัย นะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็หาได้ใกล้ตัวเราที่สำคัญเนี่ยสรรพคุณตัวนี้เป็นตำรับยาที่ดีเลิศมาก
ค่ะ
ถ้าสรรพคุณทางแผนไทยเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้ครับตำรับตรีผลาอันนี้เราจะพูดถึงสรรพคุณโดยรวมนะครับในเชิงแผนไทยเขาระบุแก้ปิตตะวาตะเสมหะในกองธาตุฤดูอายุสมุฏฐานเลยถ้าฟังอย่างนี้คนทั่วไปจะจะงง
อืม
แต่เอาง่ายๆว่าเขาเป็นตำรับยาที่สามารถที่ปรับสมดุลร่างกายได้นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาจะบำรุงแบบองค์รวมนะครับคือเขาเรียกว่าบำรุงธาตุขายธาตุรู้เปิดรู้ปิดรู้เปิดเองเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้ตำรับยาง่ายๆสามสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการรับประทานเพื่อกระตุ้นภูมิตัวเองพี่แพรรี่รู้ไหมครับว่าฝรั่งทำการวิจัย
อืม
ตำรับตรีผลาเขาให้คะแนนเป็นตำรับยาที่สร้างภูมิคุ้มกันอยู่ลำดับสองของโลกเลย
อื
ไปดู paper ดีๆครับมี
ม
paper ยืนยันเลย ตัวพืชสามตัวเนี้ยที่อยู่ในตรีผลามันมีอะไรบ้างตัวแรกครับสมอพิเภกสมอพิเภกเป็นพืชในวงคอมเบตาเซียนะครับสารที่เราค้นพบผมจะยกตัวอย่างนะครับง่ายๆเพราะว่าสารเขามีเยอะมากระบบ
อืม
phyto ของพืชเนี่ย phytochemical ของพืชเยอะมากนะครับเขาจะทำงานตามกระบวน photosynthesis biosynthesis จนได้สารทางยานะครับเอาเป็นว่าพืชที่จะมาทำยาจะต้องคุณภาพดีนะครับอันนี้คือโบราณสอนเอาไว้อย่างนี้
อืมค่ะ
พอได้คุณภาพดีเสร็จปุ๊บเขาจะเห็นสารสำคัญครับอย่างเช่นในสมอพิเภกพืชในวงนี้เนี่ยสารที่เราพบนะครับอย่างเช่นตัว chebulic acid นะครับ gallic acid สารเหล่านี้รวมทั้ง bioflavonoid essential oil คือมันมีในพืชเยอะมาก มีทานนินด้วย สารที่เราพูดถึงเนี่ยล้วนแต่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับอ่าสมอสมอพิเภกผ่านไปแล้วเราไปเจอสมอไทย สมอไทยก็เป็นพืชในวงเดียวกันกับสมอพิเภกเหมือนกันสารที่พบในสมอไทยก็จะไปเจอฟลาโวนอยด์เจอ tannic acid นะครับ chebulic acid เหมือนกัน sennoside A นะครับ chebu chebulic แล้วก็จะมีอีกที่เป็นกลุ่มสาร essential oil เยอะจริงๆในพืชเหล่านี้เราสามารถสกัดแยกออกมาได้เลยอันนั้นในหลักหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ในทางแผนไทยเขาจะไม่สกัดแบบนั้นเขาจะใช้ลักษณะของสามสิ่งเหล่านี้มาต้มรวมกันการต้มโบราณก็คือการสกัดยาด้วยวิธีธรรมชาติจากน้ำนั่นแหละครับพอสมอไทยให้สารเหล่านี้เสร็จปุ๊บมาเจอมะขามป้อม
ค่ะ
มะขามป้อมเนี่ยเป็นพืชอีกวงหนึ่งเราจะพบกลุ่มวิตามินซีที่สูงมากครับ วิตามินซีในมะขามป้อมหนึ่งผลเทียบเท่ากับวิตามินซีจากส้มสองลูกเลยนะครับ เขาจะไปเจอสารลูทีนนะครับ mucic acid นะครับ ferulic acid แล้วก็ gallic acid สารที่พูดมาทั้งหมดคือประโยชน์กับร่างกายกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ
เราสามารถที่จะเนื่องจากมันจะช่วยในเรื่องของการต้านไวรัสด้วยไหมคะตรีผลา
แน่นอนครับพืชตัวหนึ่งที่อยู่ในตำรับนี้นะครับอย่างเช่นมะขามป้อมเนี่ยเขามีงานวิจัยชัดเจนเลยจากมหาวิทยาลัยที่น่าเชื่อถือได้และมี paper ของฝรั่งด้วยนะครับ สารเหล่านี้สามารถต้านอนุมูลอิสระคือเนื่องจากเขามีฟลาโวนอยด์ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
เขาเบรกได้ในระดับของ เอช ไอ วี Type วัน ซึ่งเป็น ไวรัสชนิดหนึ่งเราก็เลยเราศึกษาเรามองว่าเอ๊ะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยพืช ตัวใดที่ต้าน เอช ไอ วี Type วัน ได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเบรกเรื่องหวัดได้ดีมากครับจากงานสถิติที่เราเก็บข้อมูลนะครับอย่างเช่นขมิ้นชันก็เหมือนกันจะมี มีข้อบ่งชี้เหมือนกันว่าสามารถต้าน เอช ไอ วี ไทป์ วันได้สามารถต้านการอักเสบต้าน
ค่ะ
เท่าที่ผมอ่านใน paper เนี่ยต้านได้แม้แต่การล้มของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ เลยนะครับและเขาใช้ในกลุ่มคนผู้ไข้ที่เขารับเคมีฉายแสงเนี่ยสามารถลดพิษของการฉายแสงนะครับ
โอ้แต่
ลงได้ดี
อ่ะ สำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ
ใช่ในกลุ่มที่เขาเป็น cancer ครับ การใช้สมุนไพรให้พี่น้องประชาชนเข้าใจให้ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยอันนี้คือสมุนไพรมันดีเนี่ยกินเอากินเอาไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ต้องรับประทานให้ถูกต้องนะฮะก็คืออย่างเช่นถ้าเราจะใช้ตำรับตรีผลาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยเบื้องต้นในกลุ่มผู้ไข้ที่ที่ไม่ใช่คนป่วยเป็นแบบคนปกติอย่างเราเนี่ยถ้าต้องการเสริมสุขภาพตัวเองเนี่ยแนะนำให้ใช้ครั้งละสองแคปซูลแคปซูลละสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเช้าเย็นอย่างเงี้ยฮะรับประทาน
อ่า ค่ะ
สี่ห้า วันก็หยุดไปสักนิดนึง แล้วก็ทานอีกภาษาภาษาเราเรียกว่าการรับประทานแบบเนืองๆก็คือประมาณว่าอย่าไปตั้งหน้าตั้งตารับประทานเอาจนเกินจริงเพราะเราไม่ใช่คนป่วย
อ่า
อาจจะมีทานวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะครั้งเดียวหรือมะรืนอาจจะไม่ทานก็ได้ อะไรเงี้ย
อืม
ครับก็จะเป็นการเสริมภูมิตัวเองเพราะว่ายังไงเสียร่างกายมนุษย์ก็ต้องการอาหารที่ถูกต้องใช่ไหมครับจากการรับประทานอย่างอื่นที่มันสมดุลนะครับส่วนพืชสมุนไพรเหล่านี้ก็เป็นการเสริมเข้าไปนะครับให้ได้ประโยชน์ที่ที่เป็นเป็นเป็นจริงไม่ใช่ไปไปรับประทานจนเกินเหตุนะครับอันนี้เรียนให้ทราบก่อน
อ่า เคยได้ยินว่าตรีผลาเนี่ยค่ะที่มีส่วนผสมอยู่ในพวกอาหารเสริมบางประเภทเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ไหมคะช่วย
ก็จะได้ประโยชน์นะฮะแต่ว่าผมอยากให้ในกลุ่มอาหารเสริมตัวนั้นควรจะต้องมีนักเภสัชวิเคราะห์ตำรับให้เพิ่มเติม ผมเรียนให้ทราบว่าให้พยายามใช้ยาที่ผ่านมาตรฐานกรมแพทย์แผนไทยให้ผ่านมาตรฐานอย.ครับคือคือต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยมีหน่วยงานอย.ที่ท่านขึ้นมาดูแลควบคุมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็การใช้ยาตรงนี้ก็เขามีขายกันทั่วไปในตลาดนั่นแหละครับตามร้านขายยาอะไรก็ได้ให้เราดูเลขทะเบียนยานะครับพี่แพรรี่เขาจะมีทะเบียนยาโบราณอยู่ขึ้นต้นด้วยตัว
ค่ะ ค่ะ
จี นะครับให้ดูตรงนี้ รวมถึงสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับเน้นย้ำว่าให้ใช้สมุนไพรที่มีทะเบียนยา สมุนไพรที่ผ่าน มาตรฐานอย.นะแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือของผู้จำหน่ายอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับกับผู้บริโภคนะครับ